ตื่นมาคุย
อรุณสวัสดิ์ครับสาวๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เป็นยังไงบ้างนี่เราไม่ได้เจอกันนาน
สวัสดีค่ะ
ใช
จริงๆคิดถึงคิดถึง
่
คุณณัฐธิดาและคุณแอ
คิดถึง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 
ร์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาอะไรมาครับสุพร
สวัสดีค่ะ สุรีพ
ีพร
ร
เล่าเลยฮะ
ลิปลอกลิปลอกใช่ไหมลิปลอกเป็นยังไงคะลิปลอก
เขาเรียกว่าลิปลอกใช่
เป็นลิปที่ลอกได้ค่ะ เป็นลิปแบบใหม่ที่ทาพอแห้งปุ๊บแล้วก็ลอกออก
อันนี้ยังไม่ได้ลอกใช่ไหม
ยังไม่ได้ลอก
ยังค่ะ
โอ้
แอร์ขอใช้คำจำกัดความสั้นๆว่ามันคือลิป
ครับ
tattoo ค่ะ
อ๋อลิป
อืม
ลิป
แทททู
คือเหมือนสมมติว่าเราทาเอาไว้พี่วูดดี้แล้วต้องการให้ปากเนี่ยดูแบบว่าดูเป็นธรรมชาติระหว่างวันกิน
tattoo
ครับ
อะไรเนี่ยมันก็ไม่หลุดบางทีอะค่ะสาวๆเวลาทาลิปสติกปุ๊บเนี่ยเวลา ดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะปากมันแบบลิปสติกมันติดหลอดอะพี่วูดดี้แล้วมันก็จะแบบเหมือนตรงกลางมันหาย
อืมอืมอืม เออไม่ไหว
โอ้ไม่เอาโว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 
ไปอย่างงี้ โวโวอันนี้ค่ะแก้ปัญหาได้เลยคือลอกเอาไว้ตอนเช้าออกจากบ้านปุ๊บ
ยิงยาวเลยเหรอ
ลอกออกปุ๊บยิงยาวทั้งวัน
อุ้ย
อุ้ยไม่ทำลายข้าวของนะคะ
บอกซิว่าในภาพนี้เป็นผู้หญิงจริงๆที่ถ่ายใช่ไหม
อันนี้คืออะไรคะน้องอาย
นี่คืออะไร
อันนี้คือเขาทาลิปลอกเลยค่ะแล้วไปเล่น
ค่ะ
ค่ะ
สงกรานต์
จ้ะ
ไม่หลุดค่ะ แต่เพื่อนข้างๆไม่ได้ทาไปเละค่ะ
อ๋อ
ใช่
โอ้ยเหมาะกับงาน S2O นะ
จริงๆถ้าไปเอสโซต้องใส่ลิปนี้นะ
อย่างนี้เลยลิปลอก
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เลย
นี่
แล้วสีก็คือทำมาจากธรรมชาติถูกไหมคะไม่ต้องกลัวว่าจะแพ้จะอะไร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าสีเนี่ยเราสกัดมาจากธรรมชาติ
อืม
ตัวนี้ก็จะมีเปลือกต้นสนพืชตระกูลเบอร์
จ้ะ
อือหือ
รี่ พวกราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ ซึ่งจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ
อือหือ
อืม
ค่ะแล้วก็
อืม
ยับยั้งแม่สีของเมลานินไม่ทำให้ริมฝีปากดำด้วยค่ะ
หลายๆคนบอกว่าเคมีหรือเปล่าทาไปแล้วเนี่ยปากยิ่งดูหมองคล้ำหรือเปล่าบอกได้เลยค่ะว่าอันนี้เนี่ยนอกไม่เคมีแล้วยังบำรุงด้วย
เออดี ไม่เคมี
อืม
ค่ะ
ใครที่ปากหมองคล้ำอยู่เนี่ยก็คือปากเนี่ยก็จะดูแบบเรื่อยๆเป็น
ค่ะ
ครับ
ธรรมชาติปากเหมือนหนุ่มเกาหลีอะพี่วูดดี้เห็นแล้วอยากสัมผัส
แล้วมันต้องทาทิ้งไว้นานแค่ไหนแล้วลอกออกอะคะ
นี่ค่ะเมื่อกี้แอร์ทาก่อนเข้ารายการนิดนึงเดี๋ยวลองให้น้องอายลองลอกให้ดูเลยก็ได้
เอออยาก
อยาก
โอเคค่ะ
เห็น
เห็น
เดี๋ยวไอจะ
อันนี้คือสีแดง
อันนี้คือสีที่ไอทาเป็นสีแดงนะคะ
ค่ะ
สวยเนาะสีเนี้ย
เดี๋ยวไอจะลอก
เออ
ออกให้ดูนะคะ
อุ้ยลอกอย่างนี้เลย
เอ้ยคุณเขาลอกจริงๆน้องอาย
อะ
นี่ค่ะ
เห็นไหมแล้วธรรมชาติเลย
ลอกออกเป็นแผ่นเลยค่ะ
ว้
อ๋อจะสี
ใช
าวมัน่เจ๋ง้เนาะ
เป็นอย่างนี
เออเก๋อะ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนสีเราเอาสีอื่นมาทาทับอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
นี่
ได้เลยค่ะ
โอ้เป็น
อืม
ขอดูซิขอดูซิขอดูซิ
ธรรมชาติเลยสวยเลยอ่ะ
อ๋อสวยธรรมชาติเลยอะ
ดูเป็นธรรมชาติ
เห็นไหม
ค่ะ
แล้วมันชุ่มชื้นด้วยไงมันไม่ใช่ว่าลอกมาแล้วจะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แห้งนะ
คือในแพ็คที่ให้ไปเนี่ยก็จะมีลิปมันด้วยค่ะทาเอาไว้
ค่ะ
ค่ะ
บำรุงปากด้วย
อ
ตาแอืร์ลอกบ้างนะคะ
ม
มันมาไกลขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยโอ้โห
นี่ไง
นี
แอ่ ร์
ฮะ
โอ้ยโอเคมากเลยอ่ะอยากได้อ่ะนี่แอร์
แอร์ทำว่าเช้านี้
โอเคเลยนะ
เอาด้วยไหมคะ
โอ้ เอาด้วยไหมคะ
น้องอีนี่
เอาค่ะเอาค่ะ
ต้องมีโปรโมชั่นให้แล้วล่ะมี
เตรียมมาให้นะคะ
<laughs>
โปรโมชั่นให้แล้วล่ะ วันนี้ถ้าอยากจะซื้อต้องยังไงคะ
ได้เลย
วันนี้นะคะถ้าอยากจะซื้อนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นไว้ แล้วก็สามารถ add ไปสั่งที่ ID Line ที่โชว์ไว้
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
โทรนะคะ 0970560728 นะคะ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่ง 0910618113 นะคะ สามารถที่จะเข้าไปที่ Facebook ชื่ออะไรคะ
ใช่มี Instagram ด้วย
ค่ะ Facebook search นะคะ Sureeporn SUREEPORN Cosmetic
ค่ะ
นี่ขึ้นหน่อย
สุรีพรคอสเมติกเลยแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่
IG ล่ะคะ
IG นะคะ @srp.office ค่ะ
ย่อมาจาก Sureeporn นั่นแหละ
srp.office
ต้องบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมเนี่ยตัวน้องอายเองเนี่ยก็คือจริงๆ อายุน้อยอยู่เลยอายุ 27
ค่ะ
ได้มารู้จักกับน้องอายแล้วก็แบบเหมือนหลาย ๆ คนเนี่ยเป็นตัวแทนก็คือมาสามารถมาสต็อกสินค้ากับน้องอายได้เลย
เอาเป็นตัวแทนก็ได้
ต้องทำยังไงบ้างอะคะ
ต้องทำยังไงน้องอาย
ถ้าสนใจสมัครตัวแทนจำหน่ายนะคะ ตอนนี้เรารับสมัครตัวแทนจำหน่ายเปิดบิลเริ่มต้นที่ 3,000 บาทได้สินค้าไปขายด้วยค่ะ แล้วก็วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษมาสำหรับคนที่สมัครสนใจสมัครตัวแทนสำหรับรายการนี้
คือ
วันนี้นะคะ ถ้าสนใจสมัครตัวแทนแบบ VIP นะคะ เปิดบิลแบบ VIP จะได้ลิปไปทั้งหมด 326 ชิ้นค่ะ
326 ชิ้นเยอะจังเลยอะ
ใช่ค่ะ เท่านั้นไม่พอค่ะ วันนี้ไอเอาทองมาแจกด้วย
ยังไงยังไงน้องอาย
ถ้าเปิดบิล VIP วันนี้จะได้รับทองคำฟรีด้วย1วง
โอ้ถ้าเปิดเลยวันนี้เนาะ
ใช่ยังไม่หมดนะคะ
ไม่หมดมี
ยังไม่หมดมีอะไร
มีอีกก็คือถ้าปกติสั่งสินค้า 30 ชิ้น
จ้ะ
วันนี้พิเศษเลยค่ะ ปกติต้องจ่าย 30 ชิ้น วันนี้จ่ายในราคา 100 ชิ้นพอค่ะ
อ๋อ
มีลิป matte 7สีด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ มีลิป matte 7สีด้วยค่ะ
ค่ะ
คือสำหรับใครที่ต้องการปากสีธรรมชาติ แอนแนะนำลิปลอก แต่ถ้าใครต้องการแบบปากเป๊ะปังไปงานชัดๆพี่วู้ดดี้ต้องมาลิป matte
ลิป matte
แอนจะบอกว่านอกจากคือแอนรู้สึกว่าส่วนตัวแอนนะคะแอนรู้สึกชอบ
ครับ
เพราะว่าเป็นแบรนด์ไทยที่ราคาคนไทยจับต้องได้ อย่างลิปลอกราคา 190 บาท นี่มีลิปมันให้ด้วย
ค่ะ
ลิป matte 165 บาท
เออราคาดี
ราคาไม่สูงแต่ว่าแพ็กเกจก็น่ารักเนาะ
ใช่ คือรู้สึกว่าเป็นราคาคนไทยจับต้องได้แล้วเขาใช้ของดีจริง ๆ ค่ะ ที่แบบบำรุงดูแลแล้วก็เป็นธรรมชาติด้วยค่ะ
ดีมากน้องแอร์ขอบคุณมากเลยน้องแอร์และน้องอายเลย
ใช่ค่ะ
สองอมาแนะนำให้รู้จักกับ
ใช่
ลิป
ลิปลอก
ลิปลอกลิปลอกลิปลอกใช่อยากลอกเดี๋ยวต้องหลังรายการเดี๋ยวต้องไปลอกกันนะ
ใช่
ไปร่วมกันลอกในห้องน้ำ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ ขอบคุณนะพี่วู้ดดี้
ยินดีจ้ะ
ตื่นมาคุย